สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็เอายอดของวันจันทร์มาให้ดูนะครับ มีแค่สองโหลดเองนะครับ โอ้โหโอ้ยมีสามแล้ว แสดงว่าเพิ่งเด้งมาเมื่อกี้ <laughs> นะครับ รูปที่สามเพิ่งเด้งมาเป็นภาพน้ำอันนี้นะฮะ แล้วก็ที่ผมคอนเทนต์เนี้ยผมจะเน้นตรงรูปนี้ครับผม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งรูปนี้เนี่ยผมถ่ายกีตาร์ของผมเองนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ขายได้ปีที่แล้วหนึ่งโหลดนะครับ และปีนี้เพิ่งมาขายได้อีกนะครับ ก็คือว่าปีละหน ปีละปีละโหลด <laughs> สำหรับภาพนี้นะครับ ก็คือว่ารูปนี้นะครับ ผมถ่ายกีตาร์นะครับ แล้วก็คำว่าตัวเลข สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมก็ใช้ฟอนต์นะครับ ก็พิมพ์เป็นแท็กเข้าไปในใน Adobe เอ้ยใน Shutterstock นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ใน Photoshop นะครับ เพื่อเป็นการจัดแต่งซ้อน layer กันนะครับ แล้วก็ผมไปถ่าย bokeh นะครับ แล้วก็ทำเป็น blend มันนะครับ blend มันให้เป็นแบบ screen color dodge อะไรพวกนั้นนะครับ ก็คือใช้คำสั่งตรงนั้นนะครับ ก็ออกมาเป็นภาพนี้นะครับ กลายเป็นว่าภาพเก่า สองพันยี่สิบเอ็ด ขายได้แล้วนะครับใน Shutterstock แต่แต่ สองพันยี่สิบสอง ที่ทำไปเนี่ยยังไม่มีโหลดไม่มีวี่แววเลยนะครับ ก็สู้กันต่อไปนะครับ เดือนนี้ยอดโหลดน่าจะทรงตัวมากเลย